ครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาปักเบ็ดกันนะครับผมนะครับ ปักเบ็ดเหยื่อลูกปลาเสด็จนะครับ อันนี้ก็เป็นเบ็ด ความยาวอยู่ที่ เมตรเจ็ดสิบนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ในน้ำเหมืองนะครับเนาะครับ หมายนี่นะครับโอ้ป่าออกจะดีนะครับเนาะครับวันนี้ก็มาตุ้ยเปื้อนนะครับเนาะมาตุ้ยไอ้เกียงนะครับไอ้เกียงสวัสดีครับผม ครับ
ครับ
วันนี้ลองมา ปักพอนะครับเนาะเพราะว่าบ่เคย
ครับ ครับ
บ่เคยมาใส่กันสักเตือนนะครับเนาะครับลองพอก่อนเนาะ
ลองพอก่อน
ครับโอ้หมายชัดหม้อนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับเนาะว่าจะได้ตัวก็นะครับเนาะ ครับอันนี้เราจะมาเริ่มใส่กันเลยนะครับ หลังแรกนะครับปากต่อเนี่ยนะครับเนาะ พอจะมีตัวก่อนนะครับ วันนี้มาค่ำหน่อยนะครับ เลิกงานแล้วก็มากันนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับ ใส่ปากต่อเนี่ยนะครับ อย่างที่สอง ครับ เดี๋ยวบึ้ดมารุ่นกันนะครับ นี่เดี๋ยวจะใส่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวบึ้ดมารุ่นกันนะครับ เดี๋ยวให้ไอ้เกียง ใส่ตัวนะครับเนาะ ใส่ปากต่อเนี่ยนะครับเนาะ
นี่เนาะ
นี่ ครับ นี่เราก็ใส่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะ ครับ น้ำเหมืองนะครับเนาะโอ้ในหน้าก็ออกนะครับเนาะได้ยินเสียงในหน้าออก หมายนี่เขาอยู่ที่ไหนก็ครับไอ้เกียงครับ
บ้านปาติ้วหมู่หนึ่งครับ
ติ้วหมุนหนึ่ง
ครับตำบลงิ้วอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
โอ้นะครับเนาะ
มาไก่
มาไก่กำลังเกยม้ากันนะครับเนาะ มาดูหลังนี้นะครับไก่ตีพักเฮาเนี่ยครับ โอ้โหพอเบ็ดแล้วครับ โก้งอยู่ปะดอก อย่างนี้หน่อยเคียงดึงออกเหรอ
โอ้เดี๋ยวพอเนาะ
ครับ
ป่ายมหุ่นเด้อ อ๋อ
ปอนขี้ยาเห็นกะ
เดี๋ยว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 
หรือว่าปลาเสด็จ
เออปลาลิมไอ้
ฮะ
ปลาลิมปลาลิมปลาลิม
ปลาลิมนะไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาลิม
โอ้ได้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวได้กะได้กะได้กะ
โอ้ปุ่นอยู่ไหนปุ่นแล้วครับ
โอ้ เดี๋ยว โอ้มาละมาละ
ไหน
นี่
นี่กะโอ้หมาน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 ครับหมานหมานอีกาเดี๋ยวกันเนอะเดี๋ยวกันเนอะ
โอ้ มันมันมัน อีกา เหมาะขนาดเนาะ
โอ้หมาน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 
มาวันแรกก็หมานแล้วเนาะ
เนาะโอ้สุดยอดครับเนาะ
นั่นก็ไอ้ นี่เลย
ครับ อันนี้ แต่เจ้าตอน ขากลับนะครับ ใจปิ้งมา อันนี้มันเจ็ดตัวน้อยนะครับก็ตัวใหญ่อยู่นะกระชังมันใหญ่ได้ กระชังกระชังมันใหญ่ไปได้นะครับเนาะ
<laughs> เออ
โอ้ตัวที่สองแล้วเนาะ เดี๋ยวเปิดได้ก่อน นี่กันนะ เปิดก่อนโอ้ ผมซ้ำลืมกระชังอันน้อยมาเหี่ยวกระชังใหญ่มาเหี่ยวเนี่ย
อืมเป็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนี่ก่อน อ่า ครับ
อ๋อใหญ่ขนาด้
โน่ โอ สองตัวเนาะ หมายไหม โอ้สุดยอดครับอันนี้เขาเขาเขายังได้ไปใจสักหลอบเดียวนะเนาะ
มัน เออสักรอบ
อันนี้มันกินไก่
ใกล้
ที่เนี่ยที่เขาอยู่แม่ตีรถนี่มันเนี่ยอยู่เนาะ
ตีตีรถนะหิมรถเนี่ย หิมรถนี่หว่า อืม
โอ้นี่มันได้นะครับเนี่ยเนี่ยปากต่อนี่มันได้นะครับเนาะ
อืม ห่างสามเมตรได้
เนาะโอ้หมันมานะครับเนาะ ครับ มาดูหลังนี้นะครับเนาะ เป็นไงครับอีกอย่าง โอ้
อ๋อ
ขนาดนะครับเนาะ
ติดเนี่ยบน
ปลาลิมกะ
ปลิ
เออออกมาได้กันนะ
ได้ได้เหรอ
เออปุ่นนะครับ ได้ก็ครับ
ได้
ญาเนี่ย
โอ้
อืมดูนะ ได้ก็
ได้ เสียมือเลี้ยวเนาะ
ครับ ดูหลังนี้นะครับเนาะเกียงเป็นไง
โอ้ติดกะ
โอ้ติด
ติดง่าย
ปุ่นนะครับ อ๋อตัวมันใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เลย
ตัวน้อยนะครับ โอ้ได้เพิ่มมาแหมละเนาะ
หมกเป็นเบ้าเป็นสาวนะ
<laughs> เออเนาะ หมกให้นะครับเนาะ
หมกให้ เบ้าเป็นสาวนะ
เนาะ มาดูหลังนี้นะครับเนาะ
สามโมงอะ
ดูก่อน
อ่าก้อมขนาดลูกพี่
เดี๋ยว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 พอเบ็ดแล้วครับเดี๋ยว กงหลุมมันอะ ดึงขึ้นมาแล้วครับ ปลายมันนะเกียง
ปลาหลิม
นี่ก็โอ้ ปลาลีปลาช่อน
ปลาช่อนบ้านเรา
โอ้บ่ใช่ปลากดนี่
โอ้ปลากดสดมาได้ไดนี่
ไม่เนาะ ปลากด
ปลากดสดมาได้ฮะเนาะ
เออปลากดกินนี่กะลูกปลาสลิดนี่กะ
อื ม สดมาเนาะ
เออ
ใส่ธรรมดาลูกหมายนี่เนาะ อื
<laughs>
ม
โอ้โห
ใส่ธรรมดาแหละ
เนาะ
อืม
ในปลากดนะครับ
อืม มันมันมันปรากฏเนาะ
มัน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  ครับมาดูหลังนี้นะครับเนาะ ปุ่นโอ้ย
เกี่ยว
ตัวน้อย ปลาลิม
โอ้โหได้อยู่ได้ ได้อยู่เนาะ
เนาะ
โอ้ เหมาะอยู่เหรอ เหมาะง่ายเลยกะ
โอ้หมกให้ปลาตัวมันใหญ่เนาะ
อืม ง่ายง่าย
โอ้ได้กี่ตัวแล้วนี่หลายตัวแล้วครับเนาะ
หลายละ
โอ้ ฝากผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวนะครับเนาะ โอ้หมานอยู่นะครับเนาะเกียงเนาะ
หมานหมานครับ
โอ้สุด
หมายไม่หมายไม่หมาน
<laughs> หมานอยู่ไหม สำหรับป่าตัวน้อยไปหน่อยเนาะ
บตันไง
เออป่ามันตันใหญ่นะครับ นี่นะครับเนาะหลังสุดท้ายนะครับเนาะ ว่าจะมีตัวก็นะครับ โอ้เบ็ดอยู่ลุ่มมุนนะครับ พี่ก้องอยู่ไหนเกียง
เดี๋ยวกันเนอะ อ่าหันทีนะ
กล้องก็ได้ก็
กล้องไง
เออ
เออ
รุดเห็นก้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว กล้องบนกล้องบน เดี๋ยวเออ
ฮะ
เหยื่ออยู่บนเลยนี่
เออกะป่ามตีกันนะ
ตีแหละ ตีแล้วกระเด็นติดบนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
นั่นนะครับ
บ้าเห็นเนาะ
เออเนาะ สุดยอดแต่เนาะ
ป่านี่มีปีก บินได้
<laughs> เนาะ
เนาะ
เออ
มีปีกบินได้เหมือนกัน
บินได้เนาะ โอ
โอ้สุดยอดเหรอ
้
บินได้
ตาย
ได้
เปลี่ยนใหม่นะครับเนาะ ครับอันนี้ขาปิ๊กนะครับ เนาะ ติดนี่ตองแล้วครับ
หนุ่ม
<laughs> ตัวใหญ่ขนาด
โอ้
ก้อยๆยงเด้อ
โอ้ก็ยกมาได้แล้วจะลุ
<laughs> เอา
เหมือนเดิมอันนี้หมอกให้นะ เหมือนเดิม บอกอุ้มเนาะตัวน้อย
<laughs> ครับ
บ่าวสาวนักเนาะป่า
เอาเบาสาว <laughs> ตัวมันใหญ่นะครับเนาะ
อืมหมอกให้แล้ว
โอ้ อันนี้ขาที่เขาเดินกลับนะครับเนาะ
อืม
ได้มาโอ้ย ผมบอกได้ต่ำน้ำพริกนะครับเนาะ
อืมตำน้ำพริก
ครับ
อืม
นี่เดี๋ยวเขาก็ มาสรุปกันครับนะครับเนาะรอบแรกเนาะเกียงเนาะ
ครับ
<laughs> ป่า ป่ามันตัวมันใหญ่นะครับ ป่ามันตัวน้อยเนาะ
อืม
อ่ะ ลองขอเนาะรอบนี้ สรุปได้กี่ตัวเนาะ
อืม
<laughs> อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมกลับมาอ่ะ ไปนี่
อืม
เอาปลากด
จะกด
หนึ่ง
หนึ่งตัว
กระชังขยใหญ่ลำไปเลย
มันเลยทำให้ป่าน้อยเนาะ
<laughs> แม่น สอง สาม ที่จริงกระชังใหญ่นะป่านี่ตัวใหญ่เนาะ
อืม
สี่
สี่ละ ห้า
ห้าตัวโอ้ห้าตัวเนาะครับเนาะ
ห้าหกเจ็ดตรงไหน
โอ้ เนาะ
เจ็ดตัว
กำกำกำสายนี้กำ
เจ็ดตัว
นะครับโอ้ที่จริงมันก็ มันก็ได้อยู่นะครับเนาะแต่ยังว่านะครับป่ามันมันตัวมันใหญ่เนาะครับเนาะ
มันตัวเป็นไงอืม
เนาะอันนี้ขนาด ใจ รอบแรกนะครับเนาะ
อืม ตีรูดเบ็ดก็มี
เนาะ
อืม
โอ้ก็ยังหมานอยู่ก็ยังพอได้กินอยู่พอได้เออไอเกียงเอาไปตำน้ำพริกเนาะ
อืม พริกสักขาบ <laughs>
<laughs> เนาะ โอเคครับเดี๋ยวก่อนรอไปใจรอบสองนะเกียงเนาะเดี๋ยวเขาใจวันนี้เขาใจสักสองรอบ
ครับ
พอเนาะแล้วเขาก็ปีกบ้านกัน
ครับ ครับ
นะครับเนาะครับ อันนี้ก็ใจรอบสองนะครับเนาะ เป็นไงครับไอ้เกียง
ครับ ติดอยู่
มีผลงานกะ
ยังว่านะเออ หมอกเป็นบ่าวเป็นสาวให้นะ
เอา ปุ่น ปุ่นก่อนนะครับเนาะ
เฮ้ย
อืมตัวมันใหญ่นะครับเนาะ
ป่าน้อย ป่าไอ้ตะเภมันตัวมันใหญ่ครับ
อ๋อ อันนี้
อืม
ตัวแรกในรอบสองนะครับเนาะ
ครับ
ครับ ลุ้นกันไปยาวๆนะครับเนาะ
อืม
ครับ มาดูหลังนี้นะครับเนาะโอ้โหมีอาการพอกันเบ็ดเหรอดอกโอ
มีโอ้ อาการอาการไม่ค่อยดีแล้ว
้ ตุ่มปอใหญ่เนาะครับเนาะ โอ
หมอกเหมาะ
้ รอบที่สองตัวที่สองนะครับเนาะ
เหมาะอยู่ ตัวสอง ครับ
ตะกี้ได้ไปตัวแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ก็พอได้อยู่นะครับเนาะ
ได้อยู่หมอกเหมาะอยู่
<laughs>
พอพอกินได้อยู่
เนาะ พอได้กินอยู่นะครับเนาะลื่นเบ็ดนะครับลื่นกัน
ลิ้น ตาปุดตาเป่านี่มันได้
ครับ ครับมาดูหลังนี้นะครับเนาะ ดูหลังนี้นะครับ ดอกหมอกกันเบ็ด ปลายเบ็ดนี่เปียะหมดนะครับเนาะ
อ่า
โอ
เดี๋ยวขอกำเนาะ
้ พอละ
ขอให้กำเนาะ
ตัวน้อยตัวใหญ่
เสือไผ่โอ้คืออยู่เนอ
เอาไปนี่
คืออยู่เนอ ปลากดกะ
ปรากฏโอ
ตัวใหญ่เหลืองกี้กัน้นะ
เนาะ โอ้เดี๋ยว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 หนู กลับดีๆนะ
ใส่กระถาไปละ
<laughs>
<laughs> มีกะ
โอ้โห
มีของเนาะ
เนาะ
ตาใส่หมดหมดผลโล
โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะเนาะ
โอ้ใหญ่เลยกี้ครับ
ปลดอาวุธมันตัวเนาะ
อืมเดี๋ยวเนาะ
โอ้หมานอยู่เนาะครับเนาะ
โอ้มานมานมานครับ
ตัวที่สามนะครับเนาะ
นี่
โอ้ เออนะเขาท่าอยู่ โอ้
มัน
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวเองนะครับเนาะ โอ้หมานอยู่เนาะไอ้เจ้าเนาะ
ครับ
เนาะ
เนาะ
โอ้มองได้แก่งอยู่นะครับเนาะ
โอ้โหสุดยอดแล้วครับวันนี้
<laughs> โอ้อีกาเนาะ
อีกา
โอ้ข้าเอ้ย
ย่ามของอ่ะ
เอพอ เมื่อคืนนี่หน้าเหมือนใครนี่ เหมือนดาราก็
โอ้โห
คือขึ้นพอเนาะว่าหน้าเหมือนใครเนาะ
มีแฮมหน่อยไปไป โอ้โห ไปบอกเลย <laughs>
<laughs> ครับ เดี๋ยวรุ่นกันไปยาวๆนะครับเนาะว่าจะมีตัวแหมกรนะครับเนาะ
อ๋อ
ครับ ครับ หลังนี้ไอ้เกียงว่ามีอาการนะครับเนาะ
โอ้โหรุ่นเนาะครับ
นี่นะ
ฮะจะมูหรือจาเนาะ เหรอ
เอา
โอ้โหผลเหรอ
พอเนาะ โอ้โหมันโน้มเนาะตัวน้อยตัวใหญ่นะครับเนาะ
โอ้ รุ่นเนาะมูจา
พอละ
ผู้กอง
โอ้ตัวนี้ก็
โอ้ได้อยู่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 
โอ้ใหญ่เฮ้ยได้อยู่เฮ้ย โอ
ได้อยู่ได้อยู่ หัวค่ายนะกะ
้กาเนาะ
อืม ไว้รุ่นไว้เอวกะไว้หนุ่ม
อืม ได้อยู่แล้วครับเนาะ
ลื่นลื่นกี่อ่ะ
เนาะ เออ ลื่นก็
ลื่นเดี๋ยวเดี๋ยว มันนั่นนี่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ลื่นเบ็ดกะ โอ้บ่ลื่นบ่ลื่น
ลื่นก็ มันแหย่งให้หน่อยเนาะ
เนาะ หมุนไปหมุนมากำกะ
เออ
เออเนาะโอ้ได้อยู่นะครับเนาะ
อืม
โอ้ จะไปอย่างเหรอเมนูอ่ะ
เมนูเลยให้ตำน้ำพริก
<laughs> พี่อย่าง
พริกป่าต้ม
พี่แบบต้มวะเออเนาะ
<laughs> ฮะคนมันหลายเนาะ
โอ้โป นอกคนหลายปอได้กินอยู่นะครับเนาะ
คนมันหลายได้กินกัน
โอ้เนาะ
บัดเดี๋ยวนี่ขาดอย่างเดียวอะไอ้ขาดผักลวก
ขั้นยัง
ป่ามีละ
<laughs> ซอซื้อการเนาะ
<laughs>
<laughs> เอาอ่ะลุ้นก่อนไป ยาวๆนะครับ
อ่านี่ก็จมลิ้วเฮ้ยจมลิ้วฮะ
นี่เป็นไหน ไหน
ฮะ จมลิ้วยังบอกว่า
<laughs> นี่นะ
ฮะ
เอาดูครับดู
เนี่ยได้ฮะ เดี๋ยวกันเด้อ
ปลาก็ ดึงมาเหรอ
อ่าลองพอลอง
เราจะมีตัวก็
อ่าเขาจะลูกพี่ ก็ว่าอย่างไรไอ้
อยู่นะ ยังนะ
โอ้เฮ้ย
ฮะ
ใจใจมัน
ยังนะ
ใจมันให้ไปดึงใส่ขอนไม้ผมว่านะเดินนะ
เออกะ ติดก็ โอ้ปลาติดอยู่เหรอ
เออ เออใหญ่เหลือ ใหญ่เหลือเจ้าพ่อ
<laughs> เอา เอา
โอ้ใหญ่
มานมานพ่อ
มัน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 ใหญ่เหลือใหญ่เหลือกูตัวกันเด้อ
เอา เนาะ ดึงขึ้นมาได้ก็
นี่ขอบอกอันนี้ขอบอก
ค่อยๆนะ
โอ้สลบอ่ะ
โอ้
อยู่เหมือนล่ำ
เหมือนเราไปก็หา
สลบเลยนะนี่นะ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
นี่ไงดู
โอ
อ๋อฮัลโหลเต็ม้กำอ่ะ
เนาะ
เต็มกำเลยนะ
ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ โอ
ตัว้
ข้อทาเนาะ
ดำดำน้ำเหมือนน้อยตัวนี้ สลบ
<laughs> ตัวนี้เอาไปอย่างนี้
นะโอ้ เอ๊เกิดอะไรแกงใช้ตูนกับลำเนาะ
<laughs> นี่นะโอ้
นะ
ข้อท่าเนาะเนาะ
แกงใช้ตูนกับลำน้ำพริกน้ำพริกก็ได้ละ
โอ้
เดี๋ยวไปซ้อตูนน้ำหม่อมเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้หมาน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 ครับ
โอ้มันมันมัน
เออเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้อตูนกัน
โอ้ยิงดึกยิงตัวใหญ่นะครับเนาะอันนี้ขนาดเขาเขาใจเราที่สองนะครับเนาะ
รอบสองรอบสองครับรอบสองครับบอกใครมีเวลานักเนาะ
โอ้ได้เป็น เนาะได้เป็นสามสี่ตัวแล้วครับเนาะ
ครับถ้ามีเวลานักนี่ ต้าบอกว่ากันเนาะ
เนาะ <laughs> โอ้รุ่นกันไปยาวๆนะครับเนาะ
ยาวยาว
โอ้ครับผม
คืนนี้ยังยาว
เนาะ
อืม ราตรีนี้ยาวนาน
ไอ้ไอ้เกียงบอกว่าปุ๊ดอะ พอกันเบ็ดเราจุ่มน้ำบนนั้นเราฝ่ายเบ็ดเราเรา
พอ พอ
มัวตัวน้อยตัวใหญ่นะครับดอกดอก
โอ้ตัวน้อยตัวใหญ่ปลาอย่างเขาพูดเดือ
โอ
น่าจะปลากดละผมหันนวดละ
้ <laughs> กะ
หันนวดแล้วนะ
เอ้
เนี่ย
โอ้ไปนี่
กดเลยกะ
โอ้ปรากฏให้ดอกโอ
หันนวดละเนี่ย
้ เออ
ดอก
โอ้
โอ้เขา
ตัวใหญ่อยู่ครับเนาะ
ใหญ่
ดอก
คืออยู่นี่นะ
โอ้เข้าท่านะครับเนาะ
ฮัลโหล
ดอก โอ้มอมอมอครับ
เหมาะเนาะ ใส่เหมาะเลย
ดอก โอ้มันมันนะครับเนาะ
มันมันมันคือมาข้างแรกครับเนาะ
โอ้ เนาะ
มันปลาติ้วเนี่ย
เนาะ
ข้างแรก
พุทธวุฒิก็
ข้างแรกก็หมานละ
เนาะข้างในก็หมานแล้วครับเนาะ
ครับ
โอ้ได้หลายตัวแล้วครับเนาะ
จูให้ยามเห็นน้อยเดี๋ยวมันน่าจะมาละ
โอ้เนาะ โอ้เขาถ่าเขาถ่าครับ เออปกติเขาแบบมีกีมเนาะเขาหูมันจะมีปากกดป่ายนะครับเนาะ
อืม เป็นยังผมใจวิชา
นี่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 ตั้ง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 หลังมาตัวเนี้ย
อืม
เออนะครับ
ข้ามก่อนนะ
อ๋อครับ
อืมอย่างผมมีนี่อยู่มีคาถาอยู่เนาะ
เรามีคาถามีวิชาครับเนาะ
อืมวิชาวิชาเอาเอาตัวรอ้ดได้อยู่
โอ มานมานมานครับ ครับนี่ก็หลัง หลังสุดท้ายแล้วเนาะครับไอ้แกงเนาะ
ครับ
ครับ เป็นไงหลังสุดท้ายเป็นไงครับ
อ่า
โอ
อืมบ่ได้เตี่ย
้ ไม่ได้เนาะ
อืมเป็นยัง
อยู่ยังเก่านะครับเนาะ
เป็นยังครับ
ครับ เนาะ หลังสุดท้ายก็มานอยู่นะครับนายไอ้แกงเนาะ
ครับหมานกะหมานกะ
ครับ ครับ
เดี๋ยววันหน้าก็จะหมานนักกว่านี้อ่ะ
เนาะ
มันมันถ้ามัน เลยพื้นที่เนาะหลายอย่าง
ครับ เดี๋ยวเราจะมาใหม่กันกันะครับเนาะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราหลังสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่พักกัมนะครับเนาะว่า
ครับ
จะได้กี่ตัวนะครับเนาะ
ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับเนาะ
ให้จะมี
ว่าจะได้กี่ตัว
ไอ้เอารวมเหรอ เอาหันรวมพี่
นี่ก็เออแม่นนี่ก็มารวมกันนี่ก็
เอาหันก่อนดีกัน
เออนี่ก็ อ่ะ ลองทอกพอละ
อืม
เทพอละว่าจะได้กี่ตัวนะครับเนาะ
เอาอันนี้คือเนอ รอบสองนี่คือเนอ
เนาะรอบสองดูโอ้กี่ตัวนะครับ
ตัวใหญ่รอบสองนี่ตัวใหญ่
สอง
รอบสองนี่ตัวใหญ่เนอ
หก หกตัวนะครับเนาะ
อืมครับ อืม
โอ้ก็พอได้อยู่นะครับเนาะ
ตัวใหญ่นี่
เนาะ
เอาละปลากดปอปลากดอ๋อ
เออเนาะ
อืมนี่
ดู
อืม
ครับ อ่า
รอบสองนี่ตัวใหญ่
สองสี่หกแล้วก็เอาได้รอบแรกเนาะ
อืม รอบแรก
เดี๋ยวแต่ได้นะครับน้องเอาออกมาพอแล้ว โอ้ก็พอได้อยู่นะครับเนาะ
ได้กา
เนาะ มันจะ มันจะว่าแบบได้นะครับเนาะก็ยังได้อยู่นะครับเนาะ
ครับได้กา
สักสิบสักสิบถึงก่อนนี่
สิบปลายบ่นอ ผมว่าสิบปลายนะ
เทเลยได้ก่อนเดี๋ยว
สิบปลาย
เออนะเทเลย พอเนาะจะได้ได้ เนาะ
สิบปลายได้อยู่
แต่ตัวมันไม่ใหญ่เนาะครับเนาะ
ตัวใหญ่
ตัวเนาะ
ถ้ามันใส่นี่นี่สุดยอดแล้ว
เนาะ ครับ ตัวมันน้อยนะครับเนาะ
อืม อ๋อปลากดเนาะได้สามตัว
เนาะปรากฏ ปรากฏสามตัวนะครับ
อืม แต่มีเยอะอยู่นะปลากดอ่ะ
ครับ เนาะ
อืมนี่
นับพอแล้วครับกี่ตัวนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
โอ้สิบสามตัวนะครับเนาะ
ถ้ามันใส่นี่ก็สุดยอดเลยใส่นี่
โอ้เนาะเนาะครับ ก็ยังพอได้กินอยู่นะครับเนาะ
อืม ได้ครับ
เบ็ดกี่หลังครับ
เวท
สามสิบปลาย
สามสิบปลาย
เนาะครับเนาะ
ถือโอเคอยู่ครับเพราะว่าเขาเดินบ่ไก่เนาะ
ครับเนาะ ครับเอาใส่
เดินบ่ไก่
ใส่ตำนิ่มได้นะครับเนาะโอ้ก็พอได้กินอยู่นะครับเนาะ
เขาเดินบ่ไก่ ครับ
ครับ
เดินบ่ไก่
ครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ฝากผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องใจมันหุม Channel ตัวนี้นะครับเนาะ ครับเพื่อเดี๋ยวเตือนหน้าเขาจะไปไหนก็ ฝากติดตามแผมกัมนะครับเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ